สวัสดีทุกคนนะนี่ จะพา ดำยิงอันใหม่ ไปเปิดตา
โคราชและบุรีรัมย์
ลองดูว่า วันนี้จะมีตัวไหม โอ้ยตอนนี้ก็ขึ้นจากน้ำมาแล้วทุกคน ผมดำประมาณสักชั่วโมงครึ่ง ก็เจอปลาอยู่แต่ปลาตัวไม่ใหญ่นะ ก็ได้มาพอประมาณนะผมจะกลับบ้านแล้ว ไม่มีกล้องใต้น้ำก็ตัดต่อตอนลงขึ้นลงขึ้นลงเอาก็พอได้ตัวอยู่ ได้พอกินทุกคน นี่ประมาณสักสิบกว่าตัวแล้วมั้งตัวไม่ใหญ่ ได้ตัวใหญ่มาตัวนึง ย้อนแสง นี่ โอเคโอเค พอได้เปิดตาปืนใหม่ นี่กับ ลงน้ำครั้งแรกเลยชักเจ็ดสิบ นี่ ตัวเล็ก เหมาะมืออยู่ฮะโอเค อาจจะจริงใส่เส้นเดียวก็ได้นะยีตอนคืน สองเส้นแรงเกินยืดเหนื่อย ไปก็ฝากติดตามผลงานน้าจั้มด้วยนะครับก็จะพยายามหาคลิปให้ทุกคนดูปะลุย เดี๋ยวกลับบ้านกัน เล็กซัว ถ่ายข้างนอกให้ดูอีกทีหนึ่งนี่ให้ดูชัดๆได้ สิบกว่าตัวใส่บิงเบงมาสักสามสี่ตัวแล้วมั้ง ไป เจอกันชิ้นหน้าครับฝากด้วยครับกับนี่ ทำเองนะครับน้าจั้มทำเองนะฮะ ไปเปิดตาเรียบร้อย น้าจั้มหาปลา